นี่นะครับผม นี่อร่อยมาก Enjoy นะครับผม
Enjoy แน่นอนค่ะเชฟ น่ากินขนาดนี้
วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทาน hand roll ที่ร้านเชฟอ็อฟ Red Nikkei
เชฟเขารังสรรค์เมนู hand roll เป็นเมนูใหม่ของร้านเลยนะคะตอนนี้เขามีโปร
แล้ว
2 แถม 1 อยู่ด้วยราคาเขาทำออกมาดีมากๆ
แล้ว
เริ่มต้นแค่ 150 เองนะคะ นี่คือ squid ink โมจิที่เชฟอ็อฟตั้งใจทำมาเป็นอย่างดี มีที่นี่ที่เดียวในโลกโมจิผสมกับ
จะเป็น
squid ink ห่อด้วยสาหร่าย top ด้วยอูนิ จะมีความมันๆนัวๆหอมนิดๆ แล้วก็creamy ของอูนิรสชาติมันดีแล้วก็เข้ากันมากจนน่าตกใจเลยค่ะอีก
คือ และ
roll ที่ประทับใจมากๆคือสาเกอานาโงะเป็นปลาไหลทะเล
จะเป็น
roast กับสาเกและ sweet cherry ด้วยวาซาบิดองรสชาติซับซ้อนแต่อร่อยมากก็จะมีเป็น
top แล้ว
beef tartare อูนิเป็นเนื้อดิบ top ด้วยอูนิและคาเวียร์คือมันเข้ากันสุดๆนี่คืออุนางิฟัวกราอุนางิไร้กลิ่นคาวฟัวกราฉ่ำละลายในปากนี่คือ
และ อู ส่วน
spicy ฮามาจินะคะ
ซอส
ช่วยชูรสชาติของฮามาจิออกมาได้เต็มที่มากๆนี่คือ
ชิ้น
two way tuna เสิร์ฟพร้อมคาเวียร์และวาซาบิดอง
ชิ้นเนี้ยแค่150
เขาใช้วัตถุดิบพรีเมียมในราคาแค่นี้คุ้มมาก คือมันอร่อยจนหยุดไม่ได้สั่งเพิ่มมาเรื่อยๆเลยค่ะนี่คือแอนกาวะยูสุนะคะมีความ
ชิ้น มี
creamy แล้วก็สดชื่นสุดท้ายของวันนี้คือ
ชิ้น
spicy tuna A4 ที่ทานมาคืออร่อยทุกจานเลยนะคะ เกินความคาดหวังไปมากๆ ที่นี่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นผสมผสานกับเปรูอาหารค่อนข้างหลากหลาย
อาหาร
แล้วก็มีเมนูที่หาทานที่อื่นไม่ได้เยอะมากเลยค่ะ
พิกัด Red Nikkei and Steak Bar
อยู่ในซอยสุขุมวิท 38 ร้านติด
ร้าน
BTS เดินทางสะดวกมีที่จอดรถด้วยค่ะ เปิด 5 โมงถึงเที่ยงคืนปิดทุกวันจันทร์
ร้านบรรยากาศดี cozy
ไปลอง hand roll ของเชฟอ็อฟกันค่ะแล้วจะติดใจ